เรื่องของดวงโชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันอังคารที่ สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงินช่วงนี้ให้คุณวางแผนการเงินให้อย่างรอบคอบ เพราะมีโอกาสจะเจอค่าใช้จ่ายแบบเยอะเลยทีเดียว เรื่องของการงานแนวโน้มจะเจอโจทย์ยาก ยากมาก และท้าทายความสามารถของคุณเอามากๆหากคุณมุ่งมั่นตั้งใจไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคต่างๆ ก็สามารถฝ่าฟันทุกอย่างไปได้อย่างแน่นอน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยิ่งนานวันยิ่งผ่านไปนานเท่าไหร่ ความรักความเข้าใจก็ยิ่งมากขึ้น ส่วนคนโสดจะมีคนดีๆมากๆ เข้ามาในชีวิตของคุณสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงินมีรายรับมากกว่าปกติ เป็นช่วงแห่งการกอบโกย ยิ่งขยันก็ยิ่งรวย เรื่องของการงานมีโอกาสสมหวังเกินความสามารถและจะต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงกายแรงใจของคุณเยอะเลยทีเดียว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังคงตั้งหน้าตั้งตาช่วยกันทำมาหากินอยู่ตลอด ยามมีปัญหาก็ช่วยกันแก้ไขฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกัน ส่วนคนโสดมีแววว่าจะตกหลุมรักใครสักคน อย่ามัวแต่ลังเลลองเปิดใจให้โอกาสตัวเองดูบ้างสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินมีรายได้ดีไม่ขาดสายแต่อย่าใช้จ่ายจนลืมตัว ลืมเก็บเงินออมไว้ด้วยล่ะ เรื่องของการงานสถานการณ์ในการทำงานตอนนี้ไม่สู้จะดีนะ คุณจะเจอหลากหลายเรื่องราวที่ทำให้เหนื่อยใจจนต้องท้อแท้ เพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องอดทนอีกสักนิด ความสำเร็จกำลังจะมาถึงในไม่ช้าไม่นาน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักตอนนี้ค่อนข้างมีหลากหลายรสชาติในชีวิตพอสมควร เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวหวานเดี๋ยวขม แต่ไม่อาจจะทำลายความรักกันและกันได้ ส่วนคนโสดดูเหมือนจะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณ แต่คงต้องใช้เวลาอีกสักพักในการตกลงปรงใจสำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงินมีค่าใช้จ่ายมารอคิวเต็มหน้าบ้านไปหมดแล้วตอนนี้คุณไม่ต้องเป็นห่วง เพราะรายรับที่เข้ามามากมายเช่นเดียวกัน เรื่องของการงานอยากให้คุณเข้มแข็งและพยายามสู้ต่อไป อย่าท้อแท้เด็ดขาด เพราะสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้าไม่นานนี้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักรักกันมาก มีการวางแผนช่วยเหลือกันและกันในการสร้างเนื้อสร้างตัวเพื่ออนาคต ส่วนคนโสดมีคนพยายามเข้ามาตีเนียนเข้ามาสนิทสนม ซึ่งคนที่เข้ามาคิดเกินเพื่อนหรือเปล่า สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงิน การเงินถ้าคุณวางแผนจัดการด้านการเงินไว้เป็นอย่างดีแล้วก็ไม่ต้องกังวล จะมีเงินและค่าใช้จ่ายหมุนเวียนคล่องตัวเลยทีเดียว เรื่องของการงานในช่วงนี้คุณจะได้จับงานหลายมือ มีอะไรที่ทำเยอะแยะไปหมดแต่รู้ไหมว่ายิ่งทำมากคุณก็ยิ่งสมหวังมากขึ้นเท่านั้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักจะมีเวลาเอาใจใส่รักน้อยลงไป นั่นเป็นเพราะว่าคุณมัวหมกมุ่นแต่การทำงาน ส่วนคนโสดมีงานเข้ามาให้คุณทำเยอะแยะ คุณเองก็ทุ่มเวลาไปกับการทำงานจนหมด เลยไม่คิดเรื่องของความรักเลยสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินหน้าที่การงาน ตอนนี้ยังได้ผลตอบแทนที่ดี มีรายได้เข้ามาปกติไม่ได้หายไปไหน เงินทองของคุณหมุนเวียนคล่องตัวสบายใจ เรื่องของการงานการงานมีภาระหน้าที่ที่ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวในตอนนี้ หากคุณริเริ่มหรือคิดจะทำงานใหม่ในตอนนี้ ก็ทำให้คุณสับสนอลหม่านได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักจะได้เจอเรื่องราวที่น่ายินดีเกิดขึ้นในไม่ช้าไม่นานแล้ว ส่วนคนโสดกำลังจะได้พบเจอคนใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิต หากอยากจะสานสัมพันธ์ก็ลุยต่อได้เลยสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินจังหวะนี้เป็นช่วงเวลาที่ดี งานจะทำให้เงินคุณมีเยอะ ยิ่งอุตสาหะพยายามมากเท่าไหร่ คุณก็จะได้ผลตอบแทนมากยิ่งขึ้นเท่านั้น เรื่องของการงานทุกคนต่างมีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบเอง ไม่ว่าจะเจออุปสรรคปัญหาอะไรก็ตาม ช่วงนี้ก็ต้องต่อสู้ ก็ต้องเหน็ดเหนื่อยตัวคนเดียวไปก่อน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักอาจจะไม่เข้าใจกันบ้างในบางครั้ง แต่ขอให้คุณหาเวลาพูดคุยกันเพื่อปรับความเข้าใจกันบ้าง ส่วนคนโสดสถานการณ์ยังนิ่งมาก ไม่มีคนมาจีบ ไม่มีใครเข้ามาเลย ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ